สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ แอดมินนะคะขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีค่ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทาง ลาวพัฒนานะคะเม็ดเดียวนะคะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ แอดมินก็สรุปไปแล้วพอดีคลิปก็ตัดไปเมื่อกี้พี่น้องเข้าอยู่63ตัวหน้านะคะ ส่วนตัวล่าง กลาง4ตัวนะคะก็หลุดหมดเลยเนาะ เข้าแต่63ตัวหน้านะคะถ้าเป็นบ้านแอดมินก็จะจับล่างตัวหน้านะคะแล้วก็ ตัวหลังสุดก็จะเป็นบนนะ ถ้าในวงนะคะถ้าแบบที่เราเล่นกันทุกวันก็จะเป็นล่างก็จะเป็น40บนก็จะเป็น77เนาะบางที่ก็ไม่เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 1 9 4 7 3 2นะคะ แอดมินชอบนะคะชอบ4ชอบ4กับ1นะคะ แต่แอดมินจะรูด4นะ3ก็ชอบนะทุกคนที่จริง3แอดมินก็ชอบนะคะ รูด4แล้วกันเอา4แล้วก็4นะคะ ถ้าใครชอบก็ มีทุนเยอะก็รูดไปเลย3ตัวนะคะ ก็จะมี40นะคะ41 42 43 44นะคะ45 46 47 48 49นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น47 43 49 41 อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น 42 นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า